สื่อเวียดนามตีข่าวปาร์คฮังซอเริ่มหมดแล้วพร้อมพูดถึงโค้ชซิโก้แฟนดาวทองไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ผ่านไปทั่วแข้งเหงียนก็โดนอินโดเล่นใหญ่แต่ไทยใหญ่กว่าเยอะชินแต่ยังอย่างเซ็งอินโดได้กินแต่ข้าวกล่องเหมือนกับเวียดนามสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้มาคุยแบบจัดเต็มในเรื่องราวของศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนคู่ชิงชนะเลิศที่ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับกระแสคู่นี้ร้อนแรงสุดๆแล้วก็มีเรื่องของทีมชาติเวียดนามนะครับที่ตอนนี้เจอปัญหาใหญ่โดยเฉพาะปาร์คฮังซอเริ่มตกเป็นที่พูดถึงและถูกตั้งคำถามเยอะมากๆในการคุมทีมชาติเวียดนามนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ 100,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในช่วงแรกของคลิปนี้ไปเก็บตกควันหลงของทีมชาติเวียดนามกันก่อนนะครับหลังจากที่พวกเขาเจอทีเด็ดของทีมชาติไทยนักเตะไทยแล้วก็มาโน่โพกิ้งเล่นงานอย่างหนักจนทำให้เวียดนามต้องกลับบ้านก่อนกำหนดและไม่สามารถป้องกันแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนได้นะครับการที่เวียดนามพ่ายแพ้ทีมชาติไทยถึงตอนนี้แฟนบอลเวียดนามก็ยังคงรับไม่ได้รวมถึงสื่อมวลชนของประเทศเวียดนามก็ตั้งคำถามมากมายแล้วว่าทำไมทีมชาติเวียดนามถึงแพ้ทีมชาติไทยนะครับเรียกได้ว่าเป็นประเด็นใหญ่ของประเทศเวียดนามในตอนนี้เลยนะครับปาร์คฮังซอโดนวิจารณ์นักเตะเวียดนามก็โดนวิจารณ์จากสื่อมวลชนพอสมควรเลยนะครับก่อนที่ล่าสุดเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวฟุตบอลของดันทิที่เวียดนามเนี่ยอย่างคุณทุยลินนะครับเขาได้ออกมาตีบทความได้อย่างน่าสนใจเกี่ยวกับทีมชาติเวียดนามภายใต้การคุมทีมของปาร์คฮังซอ ที่ไม่สามารถทำตามเป้าหมายคือการป้องกันแชมป์ฟุตบอลอาเซียนได้ตกรอบก่อนกำหนดนะครับโดยผู้สื่อข่าวฟุตบอลคนนี้เนี่ยได้นำเสนอถึงความล้มเหลวของทีมชาติเวียดนามและส่งสัญญาณว่ายุทธวิธีการทำทีมของปาร์คฮังซอเฮดโค้ชเวียดนามคนปัจจุบันเริ่มลดประสิทธิภาพลงไปเยอะมากกว่าเมื่อก่อนนะครับโดยสื่อเนี่ยเขาบอกว่าแม้ว่าเวียดนามจะประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาแต่ปาร์คฮังซอก็มีสถิติที่แย่สุดๆในการเจอกับไทยถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะไม่เคยแพ้เลยก็ตามแต่ทุกครั้งที่เวียดนามพบกับไทยในทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการหรือรูปแบบการเล่นที่เป็นทางการและถูกจับตามองแต่ปาร์คฮังซอก็ทำได้เพียงแค่พาเวียดนามเสมอและแพ้เท่านั้นโดยเฉพาะในเลกแรกและเลก 2 ของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่เวียดนามเสมอกับไทยทั้ง 2 เกมแถมยังมีรูปแบบการเล่นที่ไม่น่าประทับใจเล่นเกมรับตลอดทั้งเกมขณะที่ในรายการชิงแชมป์อาเซียนล่าสุดปาร์คฮังซอก็พาเวียดนามแพ้ไทยด้วยสกอร์รวม 2 นัด 0-2 เท่ากับว่าปาร์คฮังซอตั้งแต่มาคุมทีมชาติเวียดนามเจอไทยแต่ละครั้งแทบจะไม่ค่อยชนะและสุดท้ายจะเสมอกับแพ้เป็นหลักนะครับ เขาบอกว่าการตกรอบรองถือเป็นความล้มเหลวของทีมชาติเวียดนามปาร์คฮังซอต้องรับผิดชอบและพาทีมกลับมาให้ได้ สื่อท่านนี้ก็ยังบอกอีกว่าอย่างไรก็ตามทุกคนต้องก้าวผ่านช่วงที่ย่ำแย่ตรงนี้เพื่อนำเป็นบทเรียนมากมายเพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายที่สำคัญซึ่งปาร์คฮังซอในตอนนี้ดูเหมือนจะไม่มีเวทมนต์กับฟุตบอลเวียดนามอีกต่อไปแล้วและไม่น่าจะพาเวียดนามไปสู่เป้าหมายในอนาคตได้นะครับโอ้โหสื่อนี้เขาก็เล่นปาร์คฮังซอค่อนข้างหนักนะครับนอกจากนี้เขาบอกว่าสัญญาที่เหลืออีก1ปีกับสมาคมฟุตบอลเวียดนามของปาร์คฮังซอยังมีงานสำคัญที่ต้องทำโดยเฉพาะฟุตบอลซีเกมที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพต้องคว้าเหรียญทองให้ได้ถ้าไม่ได้อาจจะจบกันนะครับโอ้โหปาร์คฮังซอเจอสื่อเวียดนามเล่นหนักจริงๆนะครับอย่างที่บอกนะครับด้วยสไตล์การทำทีมที่เป็น dirty football เป็นหลักเนี่ยพอพ่ายแพ้มาเนี่ยก็จะโดนวิจารณ์อันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้จริงๆนะครับถึงหรือถ้าปาร์คฮังซอทำทีมฟุตบอลสวยๆเข้าทำและสู้กับคู่ต่อสู้ได้สนุกกระแสวิจารณ์อาจจะเป็นอีกแบบก็เป็นไปได้นะครับนอกจากนี้ครับปาร์คฮังซอเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามครับยังเจอมรสุมหนักนะครับเมื่อสตาฟโค้ชที่ช่วยงานเขาทีมชาติเวียดนามเนี่ยได้ทำการทยอยลาออกกันอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะ2คนก็คือซอยจูยองคนนี้เป็นแพทย์นักกายภาพที่อยู่กับปาร์คมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนคือคิมแตมินก็ประกาศลาออกเหมือนกันนะครับเท่ากับว่าในตอนนี้เนี่ยผู้ช่วยของปาร์คฮังซอนะครับลาออกกันเพียบแล้วนะครับถึง4คนด้วยกันในการมาเป็นผู้ช่วยโอ้โห คือเรียกได้ว่าเจอปัญหาใหญ่มรสุมจริงๆครับสำหรับปาร์คฮังซอนะก็รอดูกันปาร์คฮังซอจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า เขาเป็นโค้ชที่แฟนบอลชาวไทยอยากติดตามเพราะด้วย reaction ด้วย passion หรือด้วยอาการหัวร้อนของเขาในการคุมทีมชาติเวียดนามเจอทีมชาติไทยเนี่ยทำให้แฟนบอลชาวไทยอยากรู้ว่าอนาคตของปาร์คฮังซอจะเป็นยังไงและด้วยแท็กติกอย่างที่ผมบอกนะครับสั่งนักเตะ dirty football ติดดาบตลอดเนี่ย ก็จะทำให้เวียดนามเนี่ยตั้งคำถามอีกเยอะนะครับนอกจากนี้นะครับพอปาร์คฮังซอตกเป็นเครื่องหมายคำถามเกี่ยวกับการทำทีมต่างๆเนี่ยสื่อเวียดนามแฟนบอลเวียดนามก็โหมกระแสไปที่โค้ชซิโก้เพราะล่าสุดในโค้ชซิโก้เดินทางถึงประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยเพื่อจะเตรียม pre-season กับทีมฮองอัญญาลายนะครับซึ่งโค้ชซิโก้ก็ได้พบกับสื่อเวียดนามและสื่อเวียดนามก็ได้สัมภาษณ์โค้ชซิโก้ถึงประเด็นที่ทีมชาติเวียดนามแพ้ทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนหนที่ผ่านมานะครับแต่โค้ชซิโก้เขาไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องของรูปเกมเรื่องของอะไรต่างๆนะครับเขาพูดแค่ว่าโค้ชแต่ละคนเนี่ยมีแท็กติกที่แตกต่างกันและผู้เล่นจะต้องมีการปรับตัวฮองอัญญาลายก็มีกลยุทธ์ที่แตกต่างกันกับปาร์คฮังซอที่มีแท็กติกที่ต่างออกไปอย่างไรก็ตามผู้เล่นต้องปรับตัวเข้าหากันสำหรับเขาวิธีการเล่นคือปิดและเล่นให้เร็วนะครับ คือโค้ชซิโก้เนี่ยเขาไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับหลังเกมไทยและเวียดนามนะครับเขาเพียงแค่ว่าพูดถึงปาร์คฮังซอเกี่ยวกับในเรื่องของวิถีฟุตบอลต่างๆนะครับแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากกว่านี้เพราะโค้ชซิโก้ต้องยอมรับเขามีสมาธิในการคุมทีมฮองอัญญาลายเป็นหลักนะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนอกจากนี้นะครับต้องยอมรับเลยว่าการที่เวียดนามแพ้ไทยเนี่ย แฟนบอลเวียดนามเขารับไม่ได้มากๆเลยนะครับ ก่อนที่ล่าสุดพวกเขายังไม่จบแล้วก็ผ่านไปทั่วนะครับมาก่อกวนนักเตะไทยไม่หยุดนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยเป็นทางเพจ Facebook ฟุตบอลของประเทศเวียดนามเนี่ยเขาค่อนข้างโจมตีนักฟุตบอลไทยอย่างมากนะครับโดยเฉพาะพี่อุ้มธีราทรพี่เจชนาทิพย์เขาออกมาโจมตี เยอะจริงๆนะครับโอ้โหแล้วก็เรียกได้ว่าสร้างคอนเทนต์ที่ไม่เป็นกระแสดีทำให้นักฟุตบอลไทยของเราโดนโจมตีซึ่งเป็นเรื่องที่ ไม่ควรจะเกิดขึ้นอย่างมากนะครับฟุตบอลจบในเกมก็ควรจะให้จบไปแล้วนะครับไม่ควรจะเอามาเป็นแบบนี้ต่อเนื่องเห็นแบบนี้เราก็แบบโอ้โหค่อนข้างที่จะเศร้าใจแทนแฟนบอลเวียดนามหลายๆคนนะครับที่แบบบอลจบคนไม่จบแฟนบอลส่วนหนึ่งดีก็มีแต่แฟนบอลส่วนที่ผ่านไปทั่วก็มีเยอะนะครับทำให้นักเตะทีมชาติไทยของเราเนี่ยโอ้โหตกเป็นที่พูดถึงที่เวียดนามอย่างมากแต่ ฟุตบอลไทยเราพัฒนาไปเยอะนะครับนักเตะของเราไม่เอาเรื่องนอกสนามมายุ่งแน่นอนนะครับใครจะโจมตีก็โจมตีไปส่วนเราโฟกัสในเกมและอย่างพี่อุ้มธีราทรพี่เจชนาทิพย์แล้วก็นักเตะไทยทุกคนก็เล่นฟุตบอลอย่างใสสะอาดเล่นฟุตบอลที่เป็นฟุตบอลจริงๆนะครับไม่ได้มีแถมเหมือนนักเตะเวียดนามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็แฟนบอลอย่างเราก็ดูได้แต่เราก็อย่าไปใส่ใจเยอะปล่อยให้พวกเขาหัวร้อนกันไปในเมื่อสุดท้ายผลการแข่งขันเราเป็นฝ่ายชนะนะครับก็เรียกได้ว่าก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับเรียกได้ว่าโลกออนไลน์ในตอนนี้แฟนบอลเวียดนามยังไม่หยุดเลยนะครับผมว่าถ้าเราเป็นแชมป์อาเซียนได้เนี่ยเขาก็จะหยุดไปเองแล้วก็จะเงียบไปเองแค่นี้ก็เงียบไปเยอะแล้วนะครับนอกจากนักเตะไทยจะโดนแฟนบอลเวียดนามเข้ามาโจมตีแล้วเนี่ยนักเตะเวียดนามเองก็โดนเหมือนกันนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยเป็นทางเหงียนฟงฮองดุยแข้งเบอร์ 7 ของเวียดนามจำได้ไหมคนเนี้ยที่เขาเกิดข้อผิดพลาดในจังหวะที่เขาลื่นแล้วก็บอลไปถึงพี่เจชนาทิพย์ยิงเข้าประตูไปให้ไทยออกนำ 1-0 ในเกมนัดแรกของรอบรองนะครับล่าสุดเนี่ยเหงียนฟงฮอยดุยนะครับเขาได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกเขาบอกว่าเขาขอโทษแฟนบอลเพราะเขาล้มในเกมแรกทำให้นัดที่2เจอสถานการณ์ที่ลำบากเขาเสียใจอย่างมากที่ต้องตกรอบแต่เมื่อวานนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่เล่นอย่างเต็มที่ขอบคุณแฟนบอลทุกคนเวียดนามจะเตรียมตัวเพื่อปีหน้าหวังว่าทุกคนจะมีสุขภาพดีและมีสิ่งดีๆในวันปีใหม่นะครับ จากนั้นเนี่ยก็มีนักเตะเวียดนามคนหนึ่งชื่อโหทันไทยหมายเลข 13 นะครับได้โพสต์ข้อความฝากไปถึงเหงียนฟงฮองดุยเขาบอกว่า โอเค สู้ต่อไปเจอหลาด ก่อนที่นักเตะคนนี้จะตอบกลับว่าโอเคคอนเต้ ซึ่งคอมเมนต์เนี่ยทำให้แฟนบอลเวียดนามไม่พอใจ เขาไปคอมเมนต์ด่าโฮทันไทยเยอะมากๆครับเขามองว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทีมตกรอบไม่ควรจะมีอารมณ์ขันนี่ครับโอ้โหโดนกันหนักจริงๆเรียกได้ว่าแฟนบอลเวียดนามโหดมากๆในตอนนี้แต่ผมเชื่อว่าหลังจากนี้พวกเขาจะดาวกันไปเองเพราะทีมชาติไทยของเรากลับมาอยู่ในที่ที่ควรจะเป็นคือการเป็นยักษ์ใหญ่ในอาเซียนแล้วเราก็ชนะทีมอาเซียนได้แบบเต็มที่แล้วนะครับประมาณนี้เรื่องของเวียดนาม จากนั้นมาดูเรื่องราวของทีมชาติอินโดนีเซียกันหน่อยนะครับคู่แข่งของทีมชาติไทยในรอบชิงของศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนอย่างที่ทราบในเกมที่ผ่านมารอบรองชนะเลิศนัดที่2เนี่ยชินไตยังนะครับเฮดโค้ชเกาหลีใต้ของอินโดนีเซียก็ได้เดินทางไปสเกาต์ฟอร์มของทีมชาติไทยด้วยนะครับแล้วก็ส่งการท้าดวลถึงทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับตั้งเป้าพาอินโดนีเซียเป็นแชมป์ให้ได้โดยไม่มีข้อแม้อย่างอื่นนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสงครามจิตวิทยาใส่กันตั้งแต่ยังไม่เริ่มนะครับนอกจากนี้อินโดนีเซียนะครับจากผลงานที่พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนได้สำเร็จเนี่ยล่าสุดนะครับนักเตะอินโดนีเซียได้รับเงินอัดฉีดจำนวน500ล้านรูปีหรือประมาณ 1,200,000 บาทไทยนะครับจากเจ้าของกลุ่มธุรกิจชื่อดังในประเทศอินโดนีเซียนะครับเขาก็ เรียกได้ว่าเอาเงินมามอบให้กับนักเตะอินโดนีเซียเพื่อเป็นขวัญกำลังใจก่อนลงเตะรอบชิงนะครับนอกจากนี้เนี่ยทางฝั่งของยูนุสนูซี่เนี่ยเลขาธิการของสมาคมลูกหนังอินโดนีเซียเนี่ยเขาเปิดเผยก็บอกว่ากลุ่ม ทุนธุรกิจชื่อดังของอินโดนีเซียเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าอินโดนีเซียสามารถเป็นแชมป์ได้เนี่ยจะเตรียมเงินอัดฉีดเพิ่มอีก 1,000 ล้านรูปีหรือประมาณ 2,400,000 บาทไทยนะครับโอ้โหก็ถือว่าอัดฉีดพอสมควรนะครับเรียกได้ว่าอินโดนีเซียเล่นใหญ่พอสมควรในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้แต่ผมบอกเลยว่ายังเล่นใหญ่ไม่เท่าทีมชาติไทยนะครับเพราะทีมชาติไทยของเราเล่นใหญ่ที่สุดในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนหนนี้แล้วนะครับเพราะว่าเงินอัดฉีดทีมชาติไทยตอนนี้ถ้าเกิดเป็นแชมป์ฟุตบอลอาเซียนได้รับกันเต็มๆ50 ล้านได้เลยนะครับและผมเชื่อว่าจะมีมากกว่านี้อีกแน่นอนนะครับซึ่งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับนอกจากเรื่องเงินของเงินอัดฉีดที่อัดกันแบบเต็มที่นักเตะเนี่ยผมว่าถ้าเป็นแชมป์เนี่ยมีรับคนละล้านแน่เช่นเดียวกับทีมงานสตาฟโค้ชก็ได้แบบเต็มที่นะครับ แล้วก็มีเรื่องของขวัญกำลังใจเนี่ยเห็นได้ชัดนะครับมาดามแป้งมาเนี่ยเขาทุ่มทุนอย่างมากนะครับอย่างเช่นการเอาของแบรนด์เนมเนี่ยมาจับสลากให้กับนักฟุตบอลนั่นก็เล่นใหญ่สุดๆนะครับเพราะของแบรนด์เนมเนี่ยราคา 500,000 600,000 เพียบเลยนะครับเช่นเดียวกับการเรียกนักเตะมาช่วยทีมชาติไทยชุดชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ทีมชาติไทยของเราก็เล่นใหญ่แบบจัดเต็มนะครับมีนักเตะจากเจลีกมีนักเตะจากยุโรปอินโดก็มีจากยุโรปใช่ไหม แต่ไทยเราเนี่ยยุโรปเจลีกแล้วก็นักเตะคุณภาพในไทยลีกล้นทีมนะครับคือนักเตะเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีคนที่ติดโทษแบนอย่างพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันถามว่ามีผลกระทบไหมในรอบชิงเกมแรกก็มีผลกระทบแต่เราก็มีนักเตะที่ standby ได้อยู่อีกเพียบที่ลงสนามมาได้เช่นเดียวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูไม่มีฉัตรชัยบุตรพรหมยังมีศิวรักษ์และก็พี่ตองกวินนะครับเรียกได้ว่า ทีมชาติไทยคุณภาพคับแก้วจริงๆในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ก็รอติดตามนะครับว่าผลงานจะเป็นยังไงในรอบชิงนะครับเดี๋ยวมา preview กันแบบจะเต็มในคลิปหน้ารับรองดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนนะครับแล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจของอินโดนีเซียอีกหนึ่งเรื่องนะครับเมื่อเป็นทางฝั่งของชินตายังนะครับเฮดโค้ชชาวเกาหลีใต้ของอินโดนะครับเขาได้ออกมาวิจารณ์ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเหมือนกับปาร์คฮังซอเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามเลยเรื่องของข้าวหรือว่าอาหารที่ฝ่ายจัดเตรียมให้นักเตะเนี่ยไม่ดีนะครับ ชินตายองบอกว่าตอนเนี้ยค่อนข้างเซ็งอย่างมากเพราะว่าทีมชาติอินโดนีเซียได้กินแต่ข้าวกล่องซึ่งโภชนาการไม่ครบ เขาบอกว่าชินไตยองเนี่ยเป็นกังวลในเรื่องนี้เหมือนกับปาร์คฮังซอเหมือนกันนะครับแล้วก็นักเตะอินโดนีเซียเนี่ยก็ต้องไม่แล้วก็นักเตะอินโดนีเซียเนี่ยต้องการโปรตีนที่เพียงพอแล้วก็ปริมาณแต่เจอฝ่ายจัดแบบนี้ก็ค่อนข้างเซ็งเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวของอินโดนีเซียก่อนจะเจอกับทีมชาติไทยนะครับเรียกได้ว่าพูดเหมือนกับปาร์คฮังซอเลยไม่รู้ว่าจะโดนทีมชาติไทยล้มเหมือนเจอปาร์คฮังซอหรือเปล่ารอติดตามเลยนะครับสำหรับทีมชาติอินโดนีเซียคลิปนี้ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มและทั้งเรื่องราวของทีมชาติเวียดนามคู่รักคู่แข่งทีมชาติไทยเรื่องของรอบชิงที่อินโดจะชิงกับไทยสนุกแน่นอนนะครับก่อนเกมจะเริ่มขึ้นผมเชื่อว่าจะมีอีกหลายเรื่องราวมาพูดคุยกันอย่างแน่นอนนะครับแต่คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันใน channel ต้องซุยหวังว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มกับเนื้อสาระที่ผมนำมาฝากกันถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe มุ่งสู่ 100,000 sub ไปด้วยกันคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ